สึนามิเกิดจากอะไรฮะ
เกิดจากแผ่นดินไหว มันอันนี้มันโยกกว่า
สองอันค่ะเผื่อไว้หิวเยอะค่ะ
มอบกล้อง ไม่ใช่กล้องกล้องเปาะไม่ใช่ไม่ใช่ ตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เออต้องอย่างนี้โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาเลยครับ
สบู่ค่ะ
ไฟฉายตรงที่มืด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
เทียนเอาไว้ไหว้พระ
อาหารกระป๋องค่ะ แล้วก็ แปรงสีฟันยาสีฟันค่ะ
น้ำไว้ดื่มกินครับ
ขนม ค่ะ ค่ะ
พร้อมครับ
น้ำเปล่าค่ะ
ไว้แก้แก้เผ็ด
อาหารกระป๋องค่ะเพราะว่ามันกินได้ค่ะ
อาหารกระป๋องให้หมา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองอันค่ะเผื่อไว้หิวเยอะค่ะ
อืม อืมอืม บะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้กินเอง
แล้วก็ไฟฉายค่ะ เพราะว่าถ้ามันมืดก็ส่องได้ค่ะ
ไฟฉาย วันวันหนูกลัว ที่มืด เทียนครับ เอาไว้ไหว้พระที่บ้านมีพระ แปรงสีฟันไว้แปรงครับ
ที่ทีมงานให้น้องๆเลือกอุปกรณ์นั้นไม่ใช่จะพาไปแคมปิ้งหรือชวนไปทัศนศึกษานะครับแต่เป็นการดูว่าน้องๆนั้นจะมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดมากน้อยแค่ไหนในกรณีที่ภัยมาและภัยที่เรานำเสนอในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวนั่นเองและก่อนที่จะไปเฉลยนะครับว่าอุปกรณ์ที่น้องๆเลือกนั้นถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าเราไปถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับว่าแล้วแผ่นดินไหวอ่ะมันคืออะไร มาแล้วพูดถึงก็มาเลยว้าย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
พี่ชื่อแปมนะทำงานเกี่ยวกับทางด้านแผ่นดินไหวเนาะชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
บินครับ
อ๋อน้องปริ้นใช่ไหมครับอ่าอีกคนใคร
ชื่อแองเจิลไนค่ะนายเฉยๆก็ได้
อ่าเจ้านายอ๋อน้องนายใช่ป่ะอ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยโลกเนาะ อ่ะมีใครรู้เอ่ยว่าโลกเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
เปลือกโลก
อ่ามีเปลือกโลกแน่นอนนะเราเห็นชัดๆมีแมกมาด้วย
แมกมา
แมกมาอยู่ไหนเอ่ย
แมกมาอยู่ในตัวโลกแล้ว
อยู่ข้างในโลกเนาะ มีอีกไหมมีมีมีข้างในอีกไหม มีเปลือกโลกมีแมกมามีลึกลึกลงไปกว่านั้นอีกไหม
แกนเหรอคะ
อ่าเป็นแก่นโลกนะครับมีสามชั้นเนาะ มีเปลือกโลกมีแมกมาแมกมาก็คืออยู่ในชั้นเนื้อโลกนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นแก่นโลกก็ลึกสุดเลย นะครับทีนี้เมื่อกี้อย่างที่น้องน้องบอกว่ามันมีเปลือกโลกเนาะแล้วข้างในมีอะไรนะแมกแมกมาโอ้
มา ข้างในข้างในสุดคือแกนโลกแล้ว
นี่ใช้ใช้ อ่าใช้ศัพท์สูงด้วยแมกมาเลยนะครับจริงๆก็คือหินอะไรครับหินที่มันหลอมเหลว นะครับหรือว่าอย่างที่น้องปิ้นบอกคือแมกมานั่นเองนะครับ เปลือกโลกมันอยู่ข้างนอก หินที่หลอมเหลวอยู่ข้างใน อ่างั้นเปลือกโลกมันทำไมครับมันก็ เคลื่อนไปเคลื่อนมาใช่ป่ะเหมือน
ไปเข้า
อ่าเหมือนกระดาษวางอยู่บนน้ำอ่ะ มันก็ชนกันไปชนกันมาถูกไหมครับเกิดอะไรเอ่ย
แผ่นดินไหว
อ่าเกิดการสั่นสะเทือนถูกไหมมีการชนกันมันก็มีการสั่นสะเทือนมันก็ทำให้เกิด แผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวเกิดจากอะไรได้บ้างมี
มันการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก
อันนี้แน่นอนเลยเมื่อกี้เมื่อกี้พูดไปเนาะเปลือกโลกเคลื่อนตัวมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้
ภูเขาไฟระเบิด
อ่าภูเขาไฟระเบิดทำไมทำไมภูเขาไฟระเบิดถึงมีแผ่นดินไหว
เพราะว่ามันเกิดการสั่นสะเทือนจากใต้พื้นโลกหรือเปล่าคะ
มันมันดันตัวขึ้นมาเนาะเมื่อกี้แมกมาอยู่ข้างในใช่ไหมมันดันตัวขึ้นมามันก็ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
สึนามิค่ะ
เกิด
สึนามิ สึนามิเกิดจากอะไรฮะ
เกิดจากแผ่นดินไหว
อ่าสึนามิก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เกิดจากแผ่นดินไหวเหมือนกัน มนุษย์มนุษย์ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ไหม
ระเบิดเพื่อทำเหมือง
อ่าถูกต้องครับ
ระเบิดนิวเคลียร์
เยี่ยมเลยนะ คนสามารถทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนได้อย่างเช่นการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใช่ไหมทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เหมือนกันอุกกาบาตได้ไหมอุกกาบาต อ่าในในอดีตนะครับก็คือมีหลักฐานอยู่ว่ามีอุกกาบาตสามารถตกลงมาบนโลกทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เช่นกัน เนาะก็มีหลากหลายนะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ หลักๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นเกิดจากธรรมชาติธรรมชาติคือมันเกิดของมันเองกับอีกอันนึงคือเกิดจากมนุษย์คือมนุษย์นี่แหละเป็นคนไปทำให้มันเกิด
ปรากฏการณ์ที่ยกตัวอย่างไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสึนามิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดภูเขาการระเบิดของภูเขาไฟหรือการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกหรือภาษาอังกฤษคือ plate tectonics นั่นเองนะครับ น้องๆรู้หรือเปล่าว่าครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะโลกเราเนี่ยเคยมีทวีปเพียงแค่ทวีปเดียวชื่อว่าแพนเจียและการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นทวีปเป็นเกาะเป็นอะไรต่างๆมากมายอย่างที่โลกเราหน้าตาเป็นอย่างปัจจุบันนั่นเอง <laughs> ทีนี้ปรากฏการณ์ที่เราจะมาพูดถึงนะครับน้องๆก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวเออบอกได้เลยว่ามันเป็นภัยพิบัติหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องรับมือกับมันให้ได้เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับประเทศไทยโอกาสอาจจะน้อยนิดนึงแต่เตรียมตัวไว้ก็น่าจะดีกว่าแน่นอน <laughs> ทีนี้ถามผู้เชี่ยวชาญครับว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนภัยไหม
เมื่อกี้เรารู้ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างเนาะทีนี้ เราสามารถรู้ก่อนได้ไหมว่าจะเกิดแผ่นดินไหวมีใครมีไอเดียไหม รู้ล่วงหน้าได้ไหมครับ ว่าพรุ่งนี้จะเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าเดือนหน้าจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเรารู้ได้ไหม
มันไม่มันไม่มีใครรู้เลยครับ
อืมไม่มีใครรู้ มีวิธีการรู้ได้ไหม
มีเครื่องหนึ่งที่สามารถ
ตรวจจับ
ตรวจจับ การสั่นสะเทือนเคลื่อนไหวจะออกมาเป็นตัวเลขครับ
เครื่องมือตรวจวัดแผ่นดินไหวเนาะหรือภาษาอังกฤษไซสโมมิเตอร์นะครับอ่าอันนี้ใกล้เคียงเลยเนาะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเรามีเครื่องมือในการตรวจวัดแต่ทีนี้การที่มันจะตรวจวัดได้มันต้องทำไมเกิดแล้วถูกไหม ถ้ามันไม่เกิดแล้วมันเราจะไปวัดอะไรมันเกิดแล้ววัดอะไรทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ยังไม่เกิดอะแต่เราอยากจะรู้ก่อนอะ มันมีทางไหมที่เราจะวัดได้ นะ
น่าจะมีแต่ไม่รู้ค่ะ
อ่าใช่คือปกติทั่วไปธรรมชาติของการเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวมันคือการเคลื่อนเนาะ เคลื่อนของพื้นดินใช่ไหมก่อนที่มันจะเคลื่อนไปเนี่ย บางทีมันจะมีการขยับเล็กๆน้อยๆก่อนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ใช่บางทีนะถ้าเรามีเครื่องมือตรวจวัดนะครับเขาเรียกว่า จี พี เอส อ่า จี พี เอส เนี่ย คล้ายๆเครื่องมือตรวจวัดแผ่นดินไหวเมื่อกี้แต่ว่าตัวนี้มันตรวจวัดการเคลื่อนที่ของพื้นดิน ตรวจวัดมันเคลื่อนมีการเคลื่อนที่เล็กๆน้อยๆผิดปกติ มันก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันจะเลื่อนใหญ่ เดี๋ยวจะมีแผ่นดินไหวเกิดมานะครับไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เขาใช้ในปัจจุบันนะครับเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกได้นะครับปัจจุบันในประเทศไทยเราก็มีติดตั้งนะนะครับตามขนาบแนวรอยเลื่อนเลย นะมีหลายที่หลายจังหวัดเหมือนกันนะครับนอกจากเครื่องมือตรวจวัดมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับที่มันมีเขาเรียกสัญชาตญาณที่แบบ รับรู้ได้ดีกว่าคนอ่ะ บางที สั่นเล็กๆน้อยๆคนไม่รู้สึกแต่ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ใต้ดินพวกแมลงหรือพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆพวกนี้มันสามารถรับรู้ได้ว่าเฮ้ยมีการสั่นเล็กๆสักพักเดี๋ยวมันจะสั่นใหญ่แต่สัตว์มันรู้ก่อน คนยังไม่รู้ถูกไหม อ่านกอยู่ตามต้นไม้เนี่ยพอต้นไม้มันเริ่มมีการขยับเนี่ยคนไม่รู้หรอกแต่สัตว์พวกนี้เขาสัญชาตญาณเขาสูงมากเขาก็เริ่มมีอะไรมากวนเขาปุ๊บเขาก็แตกตื่นละ นะปลาอยู่ในน้ำเริ่มมีการกระเพื่อมของน้ำเนี่ย งั้นก่อนเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเล็กๆเกิดเกิดขึ้นก่อนนะครับไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าอะไรที่สามารถไปตรวจจับมันได้มันก็สามารถเป็นสัญญาณเตือนได้ อาจจะเป็นเครื่องมือก็ได้อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับที่ไปตรวจจับ นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนตัวหนึ่งก่อนเกิดแผ่นดินไหวนะปกติเราเคยเราเคยอยู่ในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวไหมเคยไหมเคยมีประสบการณ์ไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยเจอเลยใช่ป่ะอ่า ปกติเวลาเกิดแผ่นดินไหวมันจะมีแรงสั่นสะเทือน นะครับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกว่ามันจะเดินทางไปถึงอีกที่หนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาไหม
ใช้เวลา
ก่อนจะเดินทางมาเนี่ยบางทีเขามีเทคโนโลยีที่ส่งสัญญาณเตือนก่อน คลื่นมันยังเดินทางไม่ถึง เห็นไหมแรงสั่นสะเทือนแต่เขาเตือนไปแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวแผ่นดินไหวมันจะตามไปเขาเรียกว่าเป็น earthquake early warning นะครับเป็นการเตือนแผ่นดินไหว อีกอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เขาใช้ในในปัจจุบันตอนนี้นะครับ
โอ้การคาดเดาแผ่นดินไหวนั้นเป็นเรื่องที่ยากเลยทีเดียวนะครับน้องๆ ถ้าเป็นไฟป่าเนี่ยเราพอจะเดาได้ว่ามันจะมาช่วงฤดูนี้ช่วงเดือนนี้ของปีที่อากาศมันแล้งๆร้อนๆหน่อยก็ว่าไป ถ้าน้ำท่วมหรือพายุก็ดูทิศทางจากเมฆที่ส่องได้จากดาวเทียม แต่พอเรื่องแผ่นดินไหวยังดีนะเนี่ยที่เรามีไซส์โมมิเตอร์และอาศัยเจ้ามดตัวน้อยๆและแมลงโอ้ยยังถือว่ายังโชคดีครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับน้องๆต้องไม่ประมาทครับแม้ว่าโอกาสในการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่เกิดขึ้นได้และสร้างความเสียหายรุนแรงซะด้วยคำถามที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าแล้วเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยระดับความรุนแรงของมันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับที่จะส่งผลถึงชีวิตและทรัพย์สินของพวกเรา
อ่ะมาดูกันนะครับเห็นไหมเอ่ยอันนี้มันคืออะไร พอจะเดาดูไหม น้องปินน้องนายไม้บรรทัดแน่นอนเป็นไม้บรรทัดนะครับมันเป็นแบบจำลองเนาะ สูงสูงน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นอาคารใช่ไหมเราพูดถึงแผ่นดินไหวน่าจะเป็นอาคารแหละสูงสูงอย่างนี้นะครับทีนี้อ่ะ มันมีหลายหลายความสูงเนาะมีเตี้ยเขาเรียกมีเตี้ยมีกลางมีสูงนะทีนี้ตัวนี้ครับมันเป็นชุดสำหรับจำลองให้เห็นเฉยๆว่าเวลามีการเขย่าหรือการสั่นเนี่ยอาคารมันจะเป็นยังไงสมมติถ้าเกิดพี่ขยับแบบถี่ๆนะ จะเห็นอะไรไหม
มันอันนี้มันโยกกว่า
ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้จะไปเยอะกว่าเห็นไหมแต่ไอ้ไอ้สูงสูงไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าขยับ ขยับถี่ๆหมายความว่าไงหมายความว่ามันอยู่ใกล้แหล่งกำเนิด ยกตัวอย่างอย่างเช่นแผ่นดินไหวเกิดทางภาคเหนือแล้วเราเองเนี่ยเราก็อยู่ทางภาคเหนือด้วยมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ เขย่าแบบสั่นแรงเลยถูกไหมครับงั้นถ้าเราอยู่บนอาคารที่อยู่ระดับ ระดับที่ไม่สูงมากครับประมาณสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น ตรงนี้เราจะรู้สึกได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราไปอยู่สูงๆเป็นสิบชั้นบางทีเราไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
ถ้าเราอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดนะ มันจะเป็นแบบนี้มาดูกรณีแผ่นดินไหวเกิดไกลๆบ้างนะครับสมมติแผ่นดินไหวเกิดไกลมากเลยเรายกตัวอย่างก็ได้แผ่นดินไหวเกิดทางแถบไหนทางพม่าเลยเนาะไกลๆเราอยู่กรุงเทพเป็นพันกิโลเลยใช่ปะห่างไกลเป็นยังไง นะการสั่นจะไม่สั่นถี่ละเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไกลเนาะมันจะเป็นการสั่นแบบยาวๆถ้าสั่นยาวๆเนี่ย สองตัวนี้จะเห็นว่ามันขยับน้อยลงถูกปะถ้าสั่นทีตัวนี้ขยับเยอะแต่ตัวเนี้ยมันจะขยับได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับลักษณะแบบนี้มันทำให้เวลาเราอยู่ไกลๆจากแหล่งกำเนิดนะครับ เราจะรู้สึกได้ถ้าเราอยู่บนตึกสูง
แล้วอย่างในข่าวอย่างเงี้ยค่ะที่เขาบอกว่าริกเตอร์ริกเตอร์คืออะไรอะคะ
ได้ยินบ่อยใช่ไหมครับเวลาเราฟังข่าวกี่ริกเตอร์ริกเตอร์ริกเตอร์คืออะไรนะครับ เวลาเขารายงานขนาดขนาดแผ่นดินไหวนะครับจริงๆขนาดมันมีหลายมาตราเนาะแต่ที่เราได้ยินบ่อยๆในประเทศไทยเขาใช้มาตราริกเตอร์ริกเตอร์ริกเตอร์คือขนาดพูดง่ายๆคือขนาดแผ่นดินไหวนั่นแหละนะครับแต่ที่เมื่อกี้ที่พี่อธิบายไปมันคือความรุนแรงขนาดความรุนแรงมันต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าแผ่นดินไหวขนาดห้าที่ทางสมมติจังหวัดเชียงใหม่ขนาดห้าเชียงใหม่กรุงเทพขนาดเท่าไหร่ ก็ต้องห้าด้วยถูกไหมครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนมันก็คือขนาดเดียวกันเพราะขนาดเราคิดจากแหล่งกำเนิด ไม่งงเนาะ เกิดแผ่นดินไหวที่ไหนขนาดเท่าไหร่ทุกที่จะขนาดเท่ากันแต่ความรุนแรงเท่ากันไหม ไม่เท่ากันใช่ไหมครับยิ่งอยู่ห่างความรุนแรงก็ยิ่งน้อยถูกไหมแรงสั่นสะเทือนมันก็เบาไปเรื่อยๆถูกไหมครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างขนาดกับความรุนแรงนะครับสรุปสั้นๆก็คือริกเตอร์คือขนาดนั่นแหละ นะครับแต่ความรุนแรงก็คือมาตราที่วัดระดับแรงสั่นสะเทือนนะครับแตกต่างกัน
ชัดเจนนะครับว่าระดับความรุนแรงที่จะกระทบกับชีวิตและทรัพย์สินของเรานั้นจะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างตัวเราและจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนั่นเองน้องนายและปริ้นเข้าใจแล้วก็เริ่มกินของแล้วโอ้โห นี่ พี่เต้โอ้ตายแล้วอ้าวเขาไม่เป็นไรครับรายการเด็กนะฮะบางทีก็นะน้องมันหิวก็ว่ากันไปนะครับอ่ะทีนี้ตอนแรกเนี่ยให้เตรียมอุปกรณ์กันไปใช่ไหมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เตรียมกันไปอือดีจังเลยนะครับมีคนเตรียมแปรงสีฟันด้วยใครเตรียมแปรงสีฟัน
ไม่รู้หนูไม่ได้เตรียม
เหรอมันอยู่ในกระเป๋าหนูเองหนูไม่หยิบบอกได้เลยครับว่าถ้าอิงนะครับจากหนังสือแผ่นดินไหวนี่เลยแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะครับจากกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยนะครับในหน้า สี่สิบเจ็ด นะครับบอกไว้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่เราควรต้องมีการเตรียมไว้เนี่ยก็คือสำคัญมากเลยไฟฉาย ถ่านเทียนไฟแช็ก เชือกอาหารน้ำดื่มแปรงสีฟันไม่ต้อง <laughs> แต่แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับอ๋อมีช้อนส้อมด้วยนะอันนี้ก็ไม่จำเป็นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วอันนี้อาจจะแลดูเป็นขนมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลือกนี่ก็ไม่ขี้เหร่นะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นนกหวีดในตัวเห็นป่ะเออน้องปิ๊นลองเป่าได้ไหมลูก เป็นไหม เออนั่นแหละเผื่อกรณีที่ไปติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังเนี่ยเรายังเป่าเพื่อที่จะเรียกให้คนมาช่วยเหลือได้ เตรียมตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้คำถามสำคัญคือเมื่ออุปกรณ์พร้อม ความพร้อมของตัวเราเป็นยังไงเราควรจะทำตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวอุปกรณ์พร้อม จอพร้อมลุยครับ
นะครับให้น้องๆนะครับเบื้องต้นเลยให้มุด เข้า ไม่ว่าจะเป็นใต้โต๊ะนะครับใต้เตียงใต้ตู้นะครับมุดไว้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะมุดอยู่ในนั้นโดยที่ไม่ออกมาอีกเลยนะเพราะว่าการสั่นไหวของแผ่นดินไหวนะครับมันจะแบ่งเป็นสามรูปแบบด้วยกันแบบแรกเขาเรียกว่าไหวเตือนนะไหวเตือนก็คือการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับแล้วก็ต่อมาเขาเรียกว่าไหวหลักไหวหลักหรือเราเรียกว่า main shock main shock เนี่ยจะเป็นการรุนแรงที่สุดของการเกิดแผ่นดินไหวและสุดท้ายเป็นการไหวที่เราเรียกว่า after shock นะครับไหวก็คือไหวสุดท้ายนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนไหวหลักหรือ main shock นั่นเองครับน้องๆพอเริ่มไหวเตือนนะครับน้องๆมุดเสร็จปุ๊บในระยะเวลาที่แผ่นดินนั้นเริ่มหยุดนะครับก่อนที่ถึงจะ main shock เนี่ยให้น้องๆค่อยๆพาตัวเองออกมาในที่โล่งแจ้งนะครับเพื่อไม่ให้วัสดุสิ่งของนั้นตกหล่นใส่ศีรษะนะครับแต่ในกรณีที่น้องๆนะครับไม่สามารถออกมาได้จริงๆนะครับอยากให้น้องๆมองหานะครับเสาคานที่มีความแข็งแรงนะครับให้ไปหลบอยู่บริเวณนั้นหรือเป็นตู้เซฟเป็นตู้เย็นเป็นโซฟาที่มีความแข็งแรงในกรณีที่เกิดอาคารถล่มหรือ พื้นผนังล้มใส่นะครับตัวนี้จะเป็นช่องว่างนะครับให้น้องๆนอนหมอบอยู่ข้างๆแล้วก็ เมื่อมีอาคารถล่มลงมาเนี่ยตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มีความแข็งแรงพวกนี้จะเป็นตัวค้ำเพื่อให้เกิดช่องว่างให้น้องๆสามารถรอดจากการเกิดแผ่นดินไหวได้ครับ
ชัดเลยนะตกลงการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันมีสามแบบที่เราต้องเฝ้าระวังอันแรกคืออะไรไหวอะไรนะ ไหวเตือน <laughs> ใช่ไหมแล้วก็ไหวหลักใช่ไหมก็คือเรียกว่าตัวแผ่นดินไหวจริงๆแล้วก็ after shock ใช่ไหมอ่าทีนี้อย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกได้ไปที่โล่งแจ้งได้เนี่ยมันก็ดีจะได้ไม่มีอะไรหล่นใส่ตัวเราใช่ไหมลูกแต่ถ้าอยู่ในอาคารออกไม่ได้เนี่ยเขาบอกมีสามหลักที่ต้องจำให้แม่นๆเลยนะคือหมอบ ป้อง เกาะหมอบคือทิ้งตัวลงไปให้เร็วๆลงไปอยู่กับพื้นป้องคือดันตัวไว้แล้วไปหาอะไรสักอย่างที่เป็นโต๊ะหรือใต้โต๊ะใต้เก้าอี้เนี่ยแล้วเกาะไว้แน่นๆใต้โต๊ะจะเป็นการดีเพราะอย่างน้อยมีอะไรหล่นลงมาจะกระแทกโต๊ะไม่กระแทกเรา เข้าใจไหมนึกหน้าพี่เต้ไว้โอเคไหมหมอบป้องเกาะเราพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามหมอบป้อง ไม่ใช่กล้องกล้องเกาะไม่ใช่ไม่ไม่ ตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เออต้องอย่างนี้โอ้ยตายแล้วและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรู้สู้ภัย Kids Survival นะครับวันนี้ครับน้องนายน้องปิ้นพี่เต้และทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ หมอบป้องเกาะอ่ะลาก่อนทุกคนสวัสดีครับ อ่ะนี่นี่เนี่ยดูนะหมอบวุบป้อง แล้วก็เกาะไว้อย่างงี้ เข้าใจยัง อ่า หมอบป้องเกาะโอ้